สวัสดีครับ พามาชมหญ้าแพงโกล่านะครับ เพิ่งปลูกนะครับ ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็กำลังขึ้นนะครับ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับ ยาวขนาดนี้ ก็เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม กำลังสวยกำลังเขียวเลยนะครับ เมื่อวานเพิ่งใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียกับขี้ควายนะครับผม เขียวขึ้นเลย ก็นี่ก็ว่าจะเพิ่งว่าจะไปซื้อมาปลูกอีกนะครับ กิโลละห้าบาทนะครับ ปลูกสักไร่หนึ่งขยายเอานะครับทีนี้ ถ้าเรามีพันธุ์แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ หาหญ้าก็ยาก กำลังเขียวนะครับ ก็ประมาณอีกสักเดือนนะครับ ก็น่าจะได้ตัดละรอบแรก